บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน เดือนมกราคม 2565 มีเงินโอนเข้าแล้ว เช็คด่วน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดือนมกราคม 2565 กรมบัญชีกลางมีเงินโอนเข้าบัญชีผู้ถือบัตรจำนวน 13,500,000 ราย โดยมีไทม์ไลน์การโอนเงินเดือนมกราคม 2565 ดังต่อไปนี้ วันที่ 1 มกราคม ไม่สามารถกดเงินสดได้ และไม่สะสมเป็นเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า 700-800 บาทต่อเดือน เป็นวงเงินเดิม 200-300 บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มให้กำลังซื้ออีก 500 บาท 2 ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาท ต่อ 3 เดือน 3 ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบไปด้วยค่ารถโดยสารบขส.จำนวน 500 บาทต่อเดือน ค่ารถโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่ารถโดยสารขสมก. MRT BTS และ ARL 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล วันที่ 18 มกราคม สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน 2. เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรต้องเป็นผู้ชำระเอง วันที่ 22 มกราคม สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ถึงเดือนกันยายน 2565 จำนวน 800 บาทต่อคนต่อเดือน ของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ จำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้เช่นเดียวกัน